สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT.813 Channel นะครับ ก็ ห่างหายจากพี่ๆไปนานนะครับ แต่ก็นี่ครับเริ่ม ทำผลแล้วนะครับ ก็ EP นี้นะครับ นับจาก EP นี้เป็นต้นไปนะครับ ผมก็จะ มาทำคลิปนะครับ ในทุกๆวันนะครับ ให้กับพี่ๆดูเนาะก็ สำหรับ พี่ๆมือใหม่เนาะ ผมก็จะทำให้ดูเลยว่าวันเนี้ยผมจะใส่ปุ๋ยนะ วันนี้ผมจะฉีดยานะ วันนี้ผมจะรดน้ำนะ แล้วก็ปุ๋ยยาตัวไหน แล้วก็รักษาโรคยังไง เพราะว่าถ้าเราทำแบบทุกๆวันอย่างเงี้ยไล่ปุ๊บเนี่ย พี่จะไม่งงว่าเอ๊ะช่วงเนี้ยผมทำอะไรบ้าง ช่วงนี้ผมทำอะไรบ้าง ก็คือวันเนี้ยจะบอกก่อนว่าอย่างแรกเนี่ยผมจะใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ สาเหตุที่ผมมาทำอย่างเงี้ยก็คือ ปีที่แล้วอ่ะ หลายสวนมาก หลายสวนเลยที่ทักมาถามผมเอ้ยนบทำไม สวนพี่อ่ะลูกสละมันแฟบมันฟอ เนื้อกับเปลือกอ่ะมันห่างกันมันโพและไอเนื้อที่มันมีเนื้อเนี่ยมันก็ไม่มีเมล็ดอีก ก็เลยเป็นก็เขาเรียกว่างวดนี้นะก็จะมาทำให้ดูนะแล้วก็ระยะลากเลยลากยาวจนถึงเก็บผลผลิตพูดง่ายว่าขึ้นตาชั่งกิโลนะครับ คือจะทำให้ดูทุกวันเลย จะได้ ไม่งงนะครับ แล้วก็ผมอยากช่วยเขาเรียกว่าไงอยากช่วยให้พี่ๆเนี่ย ได้ผลผลิตจริงๆนะครับ แล้วก็เต็มหลักเต็มหน่วยนะครับ เพราะพูดตรงๆว่าบางท่านก็ ทุนน้อยนะครับ กู้ยืมมาลงทุนบ้างอะไรบ้างก็ควรที่จะได้ผลผลิต นะครับ แล้วก็ นี่วันนี้ นี่นะครับ ปุ๋ย ขี้ไก่นะครับขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ก็EP แล้วมาเนี่ย ผมจะบอกก่อนว่าผมเนี่ย ไม่ให้ใส่มูลสัตว์เลย แต่ณตอนนี้เนี่ย เขาเรียกว่าสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงหมดแล้วดินในแร่เขาเรียกแร่ธาตุในดินเนี่ย มันอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ก็เลยว่าอยากจะให้ใส่ ขี้ไก่บ้าง แต่ไม่ใช่ขี้ไก่แกบนะ เป็นขี้ไก่อัดเม็ดเพราะไอ้พวกนี้บางทีเขาจะฆ่าเชื้อมาบ้างแล้วนะครับ แต่มันก็ยังพอมีเชื้อแหละพูดง่ายว่าถ้าเราทำขี้ไก่เนี่ย มันก็ต้องมีเชื้อรา ถ้ามีเชื้อราปุ๊บเนี่ย ถ้าอยู่กับผมทุกวันอย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่าวันนี้ฉีดยาเชื้อราตัวนี้นะเฮกซาโคนาโซลหรือจะ ยาฆ่าแมลงคอไพไทเปอร์หรือจะเป็นพวก เล่นแรงๆหน่อยก็แลนเนตอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็จะบอกตัวยาเนาะแล้วก็พาทำทั้งเพศเมียและเพศผู้ ก็วันนี้นะครับ นับแต่วันนี้เลย ตีไปวันที่3 ธันวา คลิปนี้นะครับคลิปนี้มันจะเป็นของวันที่3ธันวานะ ก็ใส่ปุ๋ยเลยครับวันนี้ขี้ไก่อัดเม็ด ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เพราะผมก็ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้โปรโมทนะ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทเขา ก็ อย่างเงี้ยกำอย่างเงี้ยครับถ้าต้นเราใหญ่นะเราใส่10กำมือถึง12กำมือ เดี๋ยวให้ดูวิธีการใส่นะ นี่นะครับเอาต้นใกล้ๆนี่เลย ก็เราเหวี่ยงรอบเสาครับ ประมาณนี่แหละครับประมาณ10กำมือนะครับก็ คือจบนะครับแล้วก็อัดน้ำเลย ส่วนมากถ้าจะอัดน้ำจริงๆน่ะ ต้องดูพื้นที่พี่ด้วยนะ ถ้าพื้นที่พี่เป็น ลาดลงมาอย่างเงี้ยก็ช่วยน้ำอ่อยน้ำทุกๆวันนะให้ ปุ๋ยเนี่ยค่อยๆลายลงดินแต่ถ้าแบบของผมเนี่ยวันนี้ผมจะอัดครึ่งชั่วโมงเลยให้น้ำเจิงเลยน้ำเท่าเนี่ยประมาณนี้เลย คือท่วมอ่ะ เพราะว่าของผมมันไม่ไหลไปไหนเลยนะครับน้ำเนี่ยมันจะกักสี่เหลี่ยมในแปลงเลย ก็คือรดน้ำปุ๊บเนี่ยน้ำเนี่ยก็จะเต็มพื้นนี่เลยครับแล้วไม่ไหลไปไหนเลย ก็เลยทีเดียวจบ ถ้าทำสวนสละเริ่มแรกนะครับถ้าเราทำดินเรียบอย่างเงี้ย แล้วรอบสวนเรามีคันกั้นนะครับ จะดีมากเลยครับเพราะอัดน้ำยังไงน้ำก็ไม่ไปไหนแล้วก็สละเนี่ยไม่ต้องกลัวผลร่วง เพราะว่า ยิ่งได้น้ำเนี่ยมันยิ่งโตมันยิ่งดันนะครับยิ่งเบ่งไม่เหมือนทุเรียนนะน้ำเกินใบอ่อนออกลูกก็ร่วง รากเน่าทุกอย่างครับก็เลยว่ามันทำยากแต่ส่วนสละเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำง่ายนะแล้วก็ ต่อจากนี้ไปผมมองว่าสละเนี่ยจะแน่นอนกว่าทุเรียน เพราะว่าดอกไม่ออกเนี่ย <laughs> ถ้าทุเรียนดอกไม่ออกเนี่ยงามไส้นะครับ2ปีซ้อนน่ะถ้าดอกไม่ออกนี่งามเลยนะครับแต่สละเนี่ยถึงราคาเขาจะถูกแต่เขาออกทั้งปี ก็เท่ากับว่าวันนี้ผมใส่ปุ๋ยแล้วขี้ไก่อัดเม็ดต้นละ10กำมือ แล้วก็รดน้ำเลยให้ชุ่มนะครับก็คือวันนี้ครับคือวันแรกที่ผมจะทำนะแล้วก็ ส่วนยา นะผมกล่าวว่าผมจะพ่นพรุ่งนี้เนาะ ทั้งเพศผู้เพศเมียนะครับผมก็จะมาบอกตัวยานะว่าผมใช้ตัวไหนบ้าง ก็เป็นของพรุ่งนี้ไป ส่วนนี้ก็จะรดน้ำก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวผมลืมบอกไปผมทำตัวนี้มีอยู่ 5-6 อย่างที่ผมทำนะก็คือ สละสุมาลีสละอินโดสายน้ำผึ้ง ทุเรียน องุ่น กล้วย แล้วก็ตอนนี้เริ่มปลูกแก้วมังกรนะครับ ส่วนต้นไม้ก็ชำที่ผมชำพันธุ์ขายนะตอนนี้ก็มีอย่างที่พูดแหละ ไกที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมมีขายหมดแต่ว่าองุ่นเนี่ย ผมยังไม่ขายเพราะว่าผมยังไม่เห็นลูก ผมไปเอาพันธุ์มาแหละแต่ว่าเขาเรียกว่าเอาส่วนที่น่าเชื่อถือนะแต่ว่าถ้าผมยังไม่เห็นรูปผมไม่สามารถที่จะทำต้นพันธุ์ขายให้พี่ๆได้เพราะถ้าผมโดนหลอกมาเท่ากับผมไปหลอกพี่ต่ออันนี้ผมก็ยังไม่ขายนะครับเท่ากับว่าที่ผมมีก็คือมีพันธุ์สละสุมาลีพันธุ์สละอินโดสายน้ำผึ้งแล้วก็ทุเรียนหมอนทองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่าคลิปนี้ก็สละนะครับสละเนี่ยคือคลิปเนี่ยคือจบแล้วนะครับส่วน หลังจากนี้ต่อไปก็คือผมจะพาพี่ๆเนี่ยไปเดินดูของนะครับเช่นทุเรียน สละอินโดองุ่นนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ทำก็สามารถปิดคลิปนี้ได้นะครับแต่ว่าท่านใดที่สนใจทำตามผมก็เดี๋ยวไปดูกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะครับโชว์สละสุมาลีก่อนนะครับ นี่นะครับก็ เป็นสภาพสวนผมนะตอนนี้นะก็ยังไม่ได้เก็บกวาดอะไรครับก็โยงนิดๆหน่อยๆไปก่อน บางต้นก็ดกครับบางต้นก็ ยังจะเอาดอกอยู่นะครับยังไม่ ได้เต็มต้นนะครับเนี่ยเช่นต้นนี้นะครับก็ยังผสมเกสรอยู่นะครับผสมดอกอยู่ ก็คือลูกยังไม่ล้อมต้น แต่แบบนี้ก็ไอ้ต้นนี้ก็คือล้อมต้นแล้วครับทำเป็นรุ่นๆไป แล้วก็เตรียมเอาดอกข้างบนอีกนะครับกะว่าจะทำ2ชั้น ปีนี้ทำไม่ทันนะครับทำ เรียกมันเยอะพอมันเยอะแล้วมันก็จะมั่วๆครับ แต่ก็ พาพี่ๆ ไปถึงตาชั่งกิโลได้ครับ แล้วก็ อันนี้ก็เริ่มออกแล้วนะครับสำหรับ ท่านที่สนใจนะครับ แล้วก็นี่ครับองุ่นอันนี้เพิ่งปลูกไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ เป็นตอ1613ครับเอาไว้ทำต้นพันธุ์นะครับแล้วก็เสียบตาขาย ฝั่งนี้ยังไม่ได้โยงเลยนะครับมันก็รู้สึกว่ามันจะดกแล้วแหละแต่ว่าโยงไม่ทันนะครับแล้วก็ยังไม่ตัดแต่งกาบเลยก็เดี๋ยววันไหนตัดแต่งปุ๊บก็จะ มาทำคลิปให้ดูนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราไปดูองุ่นแล้วก็ สละอินโดสายน้ำผึ้งนะครับแล้วก็ทุเรียนแปลงเล็กนะครับ ครับก็นี่ก็มาถึงแปลงองุ่นแล้วนะครับ ก็มีเริ่มทยอยออกดอกแล้วครับแต่ว่าชุดนี้ผมไม่ได้สะสมอาหารเนาะ มันก็เลย จะเขาเรียกว่าไงดีอะ จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับก็เริ่มมีดอกออกแล้วแหละ เริ่มมีออกนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็เสี่ยงๆเอาครับ เพราะมันทำไม่ทันเนาะ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูแปลงทุเรียนเล็กผมนะครับ3 ปีครึ่ง ตอนนี้ก็กำลังโชยน้ำอยู่นะครับ เพิ่งกักไปครับกักไปแล้ว2 รอบตอนนี้ก็โชยน้ำตาม ใบก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ครับ แล้วก็พยายามอยากจะเอาลูกนะปีนี้ มันก็เริ่มมีบ้างครับมีกิ่ง2 กิ่งมันมีไม่เยอะ ต้นมันไม่สมบูรณ์จริงครับเพราะมันเป็นแค่ทุเรียน3 ปีครึ่ง แต่นี่ก็เดี๋ยวก็จะทำให้พี่ๆดูเหมือนกันนะครับเผื่อ ท่านใดที่มีอายุเท่าๆผมเนี่ยก็เอาลูก กินบ้างสักต้น2 ต้น มันก็เริ่มมีครับทยอยออก ก็มาทุกกิ่งนะครับตัวนี้ ครับก็เดี๋ยวเรา เดินไปดูสละอินโดฝั่งนู้นกันนะครับ แปลงสละอินโดนะครับปลูกใน แปลงสละสุมาลีนี่แหละนี่นะก็เริ่มติดลูกแล้วนะครับ เป็นสละอินโดสายน้ำผึ้งนะครับ มันนะอันนู้นก็เป็นเกสรเห็นไหมครับเกสรเพศเมีย ก็คือเป็นเพศเมีย 100% นะครับแล้วก็ข้างบนผมกันร้อนนะครับก็ปลูกกล้วยไว้ด้วยแล้วก็เนี่ยเริ่มออกเครือมาเรื่อยๆครับ มองข้างล่างก็สละอินโดนะครับข้างบนก็สละสุมาลีนะครับเอ้ย ข้างบนก็กล้วยนะครับแล้วก็ข้างๆนี่ครับสละสุมาลี อันนี้เป็นต้นสาวนะครับเอาลูกปีแรกนะครับ ก็เริ่มทยอยออกดอกกันหมดละ ตัวเล็กๆนะครับเอาดอกหมดแหละ เพราะมันเอาได้ก็เอาไปก่อนครับ เอาค่าปุ๋ยค่ายาคืนบ้างไม่ต้องกลัวโทรมนะครับสละมันไม่โทรม ผมปลูกใกล้มากเลยนะ ปลูกเมตร คูณ2 เมตร ก็คือเดินแทบไม่ได้แหละ นี่นะครับ แล้วก็ข้างๆก็เป็นสละสุมาลีเอาแน่นส่วนเข้าว่าครับ รกไม่เป็นไรขอแค่แน่นก็พอครับ แล้วก็ ถ้า เขาเรียกว่าระยะห่าง จากสุมาลีเนี่ยมันเป็น6 เมตรอ่ะ นะครับจากสุมาลีเนี่ย กับตัวนู้นอ่ะมัน6 เมตร แล้วผมรู้สึกมันกว้างไปนะผมก็เลยแซมขนุนไว้ตรงกลางนะครับ เพื่อที่ว่าต่อไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องกางสแลนนะครับ เพราะเนี่ยมันกางสแลนเอากล้วยมาคุมถ้าเกิดเรามีต้นเล็กๆแบบเนี้ย ใบเขาไม่ชนกันหรอกครับเห็นไหมมันกว้าง พอมันกว้างเสร็จเนี่ยแดดมันเผาลูกนะครับก็ทำให้ ลูกเสียหายได้ก็เลยว่าจำเป็นต้องปลูกกล้วยไว้แล้วก็ มีขนุนแซมกลางบ้างก็ดีครับ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ อีกอย่างหนึ่งก็คือขอเตือนเรื่องกล้วยด้วยนะครับ กล้วยเนี่ย ถ้าปลูกกล้วยน้ำว้าเนี่ยต้นมันโตไปมันจะตายพายด้วยแล้วก็ต้นโตไปทำให้เกะกะนะครับแล้วก็ ส่วนกล้วยหอมเนี่ยมันมี2อย่าง กล้วยหอมมีอย่างต้นโตและต้นเล็กผมแนะนำให้ปลูกต้นเล็กนะครับเพราะว่าต้นโตเนี่ยมันเป็นโรคง่าย แล้วก็ตายพายคล้ายกล้วยน้ำว้านะครับ ก็เลยปลูกกล้วยไข่ดีกว่าถ้าจะปลูกนะครับปลูกกล้วยไข่แล้วก็ปลูกหอมเล็ก ผมว่าโอเคที่สุดนะครับ น้ำว้าแล้วก็หอมใหญ่อย่าไปปลูกนะครับมัน ตายง่ายตายพายง่ายครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ EP ของพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการฉีดยานะผมก็จะฉีดยาให้ดูว่า เพศเมียเนี่ยต้องใส่ตัวไหนบ้างเพศผู้ต้องใส่ตัวไหนบ้างนะครับ คลิปนี้ถ้าผิดพลาดกันใดขออภัยด้วยครับ